สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์จากกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เที่ยวนี้ก็ขอ วิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับการบริหารราชการหรือการทำงานทำการของ ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเสียหน่อย ก็แน่นอนครับก็ต้อง ติบ้างชมบ้าง เป็นธรรมดา ในฐานะที่ ผมและก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ เป็นประชาชนพลเมือง ร่วมกันเป็นเจ้าของประเทศ เพราะฉะนั้นเมื่อใครอาสาเข้ามา บริหารราชการบ้านเมืองให้กับความผาสุกความเจริญก้าวหน้า ของประเทศและของพวกเรานั้น เราแต่ละคนก็อยู่ในวิสัยที่จะ แสดงข้อคิดเห็น ติชมบ้าง เป็นธรรมดา ไม่ได้มี อะไร เป็นการส่วนตัว แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เพียงแต่หวังว่า เมื่อได้แสดงออกไปแล้วฟังกันได้บ้าง ก็จะได้ให้ท่านนายก และผู้บริหารประเทศนั้นนำไปพินิจพิจารณา ปรับปรุงเพื่อเป็นได้หรือทำอะไรให้มันดีขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยและก็พวกเราทุกคน เริ่มต้นเองผมก็ไม่ใช่จะเป็นอะไรครับ แฟนคลับ ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เพราะเห็นว่าการที่ท่านได้ขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นมิได้มาด้วยลำแข้ง แล้วก็หยาดเหงื่อของตนเอง เหมือนกับมีราชรถไปเชิญมารับตำแหน่งนะครับ แล้วก็เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็เป็นที่รู้ๆกันว่าท่านก็ไม่สามารถที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง ได้อย่างเต็มที่ เพราะเมื่อเพราะจะต้องคงจะต้องพึ่งพา กลุ่มผู้คนที่ได้ ดันก้นนะฮะหรือว่าอุ้มให้ท่านมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามภายใต้ข้อจำกัดอันนี้ ก็ยังมีภาพออกมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เพียรพยายามที่จะทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็วิธีการทำงานอย่างหนึ่งคือ การไม่ นั่งอยู่กับเก้าอี้ ในห้องแอร์ ซะส่วนใหญ่หรือตลอดเวลา แต่กลับออกไปพบปะชาวบ้าน ทั่วประเทศไทย แล้วก็ยังเดินทางไปต่างประเทศอย่างไม่ลดละในช่วงประมาณหกเดือนที่ผ่านมาของการเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในแง่หนึ่งก็อาจจะกล่าวได้ว่าหรือว่าชมว่าท่านมีความขยันหมั่นเพียรไม่เหน็ดไม่เหนื่อยต่อการเดินทาง เพราะหลายๆครั้งมันก็นอนไม่เป็นเวลากินไม่เป็นเวลานะฮะนั่งเครื่องบินการเดินทางต่างๆเหล่านี้มันก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควร แล้วพักผ่อนอาจจะไม่พอรุ่งเช้าขึ้นมาก็จะต้องไปพบปะหารือต้องไปพูดที่โน่นที่นี่ มันก็ไม่ใช่ของง่ายๆในแง่นั้นสำหรับร่างกายของพวกเราทุกคนจะเป็นหนุ่มหรือจะเป็นคนอะไรอาวุโสก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นคนขยันเดินทางก็แล้วกัน แล้วก็ติดดินในแง่ที่ว่าไม่ได้ไปพบแค่เจ้าเมืองข้าราชการระดับสูงของจังหวัดนั้นๆแต่ก็ลงไปไถ่ถามทุกสุขแถวตลาดในตลาดชาวบ้านริมทางริมถนนอะไรต่างๆเสริมสร้างความเป็นกันเองสะท้อนความอยากรู้ซึ่งความรู้สึกนึกคิดของชาวบ้านเป็นสำคัญก็ถือว่าเป็นการไปหาข้อมูลในระดับรากหญ้าของสังคมไทยก็ว่าได้เป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผมก็มีความห่วงใยเป็นตลอดว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินใช้เวลาอยู่กับโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะประชุมดูค่อนข้างจะน้อยไปเมื่ออยู่เมื่ออยู่กับโต๊ะน้อยไปก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าแล้วท่านอ่านเอกสารมากน้อยแค่ไหนอ่านแฟ้มราชการมากน้อยแค่ไหนแล้วท่านได้มีโอกาสรับฟังการบรรยายสรุปจากเพื่อนร่วมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการระดับสูงระดับกลางมากน้อยแค่ไหนและมีการแลกเปลี่ยนซึ่งความคิดความอ่านข้อมูลกันอย่างลึกซึ้งเท่าไหร่เพราะว่าฟังจากการให้สัมภาษณ์ต่างๆนานาแล้วเนี่ยมันดูเสมือนว่าท่านขาดข้อมูลที่ลึกๆหรือว่าขาดการให้เวลากับตัวเองในการที่จะศึกษาประเด็นปัญหาอย่างลึกซึ้งเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยในประเด็นปัญหาต่างๆอีกทั้งท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ก็จะดูสารวนกับสองสามเรื่อง ที่ในมุมมองของผมเองแล้วมันไม่ได้นำไปสู่การ พัฒนาประเทศไทยปรับโครงสร้าง เศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างจริงจัง ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้ใช้เวลาอย่างมาก กับการ ข้องแวะพูดจาเกี่ยวกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะฮะซึ่งรวมทั้งการที่จะ ไม่เรียกเก็บค่าตรวจลงตราหรือค่าวีซ่า จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศจากประเทศต่างๆทั่วโลก เป็นสำคัญ เสมือนว่าท่านคิดแต่อย่างเดียวว่า รายได้จากการท่องเที่ยวนั้นก็คือ เส้นเลือดอันสำคัญที่สุดของประเทศไทย โดยไม่ได้คำนึงว่าเราก็ยังมีสิ่งอื่นๆอีกมากมาย นะทั้งองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบริหารจัดการภาคเกษตรเกษตรแปรรูป อุตสาหกรรมอีกหลากหลาย รวมทั้งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่ ที่คนไทยก็มีความรู้ความสามารถที่จะพัฒนาไปได้อีกเยอะมากมาย และเมื่อพัฒนาไปได้มากมายก็จะเกิดการสร้างงาน เป็นสำคัญ ไม่ต้องพึ่งหรือคิดหายใจเข้าออกเป็นแต่เรื่องท่องเที่ยวแต่อย่างเดียว นอกจากเรื่องท่องเที่ยวแล้วก็นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ก็ยังสารวนกับเรื่องของโครงการประชานิยม พูดกันตามภาษาชาวบ้านคือลดแลกแจกแถม คือเอาเงินมาให้ประชาชนได้ใช้จ่ายกันโดยคิดว่าเมื่อมีการบริโภคมากยิ่งขึ้นแล้วคนก็จะซื้อของมากยิ่งขึ้นโรงงานก็จะผลิตสินค้า ได้มากขึ้น มันก็ในแง่หนึ่งมันก็ดูไม่ค่อยดีเพราะว่าไปยัดเยียดให้เกิดความฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายโดยไม่ไม่จำเป็น นะแต่ว่าในหลายๆประเทศเนี่ย เขากำลังจะคิดว่าเมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ดีมาเป็นรัฐมนตรีประธานาธิบดีก็ดีนั้น ในปีปีหนึ่งหรือในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะสร้าง งาน หรือว่าให้คน ได้ทำงานมากขึ้นเท่าใด แล้วจะมีโรงงานเพิ่มขึ้นเท่าใดนั่นคือตัวชี้วัด นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างงานสร้างโรงงาน เป็นเรื่องสำคัญ นอกจากนั้นแล้วเขาจะถามว่าได้มีการขยายโครงสร้างพื้นฐานและก็โครงการทางด้านสาธารณูปโภค ให้มากที่สุดอย่างไรเพราะว่าสร้างมากขึ้นก็จ้างงานมากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับกิจการก่อสร้าง ต่างๆนานาเหล่านี้ก็สามารถที่จะขยายตัวได้ เป็นกอบเป็นกำเป็นชิ้นเป็นอัน นะก็อยากจะฝากข้อคิดอันนี้ไว้ให้กับท่านนายกเศรษฐาทวีสินว่า มันมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่สามารถที่จะ พัฒนาเศรษฐกิจ พัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็สร้างโอกาสให้กับชาวไทยได้บ้าง อย่าสารวนอยู่แค่สองเรื่องคือการท่องเที่ยวกับโครงการประชานิยม นะฮะส่วนประเด็นสุดท้ายที่ต้องขอชมเชยท่านนายก รัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินคือว่าการที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้น ท่านได้เดินทางไป ค้างคืนที่จังหวัดภาคใต้ที่มีประเด็นปัญหาของการแบ่งแยกดินแดนสามจังหวัดด้วยกัน คือที่นราธิวาส เริ่มที่ปัตตานี ยะลาแล้วก็นราธิวาส ท่านไปค้างสองคืน แล้วก็ตระเวนอยู่สามวันเต็มๆแทบจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยคนแรกในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานี้ ที่ได้ใช้เวลาเกินกว่าหนึ่งวัน ในจังหวัด สามจังหวัดภาคใต้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีน่าชื่นชม เพราะว่าเขตนั้นมันก็ยังมีพยานอันตรายแฝงอยู่ ก็ต้องถือว่าท่านมีความกล้าหาญ แล้วก็เสียสละในแง่หนึ่งที่พร้อมที่จะไปเสี่ยงภัย เพื่อที่จะได้พบปะกับประชาชนพลเมือง ได้ปรึกษาหารือกับผู้นำทางศาสนา แล้วก็ได้ปรึกษาหารือกับบรรดาข้าราชการทหารพลเรือนทั้งหลายด้วยตนเองโดยตรง เป็นสำคัญ นะแล้วในการไปถึงสามวันแบบนี้เนี่ย ก็ไปสร้างความมั่นคงมั่นใจ แล้วก็กำลังใจให้กับประชาชนพลเมืองในสามจังหวัด แล้วก็ให้ข้าราชการทั้งหลายที่ต้องทำหน้าที่ ท่ามกลางความและเสี่ยงต่ออันตรายเป็นสำคัญด้วย นะครับ แต่คราวนี้ มาสู่สาระเนื้อหา เมื่อชมแล้วอาจจะมีข้อติสักนิดว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ยังเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของโครงการทำอาหารฮาลาล นะครับ แล้วก็โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่ว่าการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ในสามจังหวัดภาคใต้ได้นั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะต้องมีเสถียรภาพ ทางการเมืองความมั่นคงเป็นสำคัญ ข่าวคราวนี้ก็ยังไม่ค่อยจะออกมาว่า แล้วท่านนายกเศรษฐาทวีสิน มีอะไรไปบอกข้าราชการทางด้านความมั่นคงและได้รับฟังอะไร และมีแนวทางในการที่จะปรับปรุง แผนการนำสันติภาพกลับสู่สามจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยอย่างไร อีกทั้ง การเจรจากับฝ่ายแบ่งแยกดินแดนหรือกองโจรติดอาวุธแล้วเนี่ย ใครเป็นผู้เจรจาเจรจาไปถึงไหน และในการนี้ประเทศไทย ได้รับความร่วมมือ ช่วยไกล่เกลี่ยหรือจัดเวทีพบปะจากรัฐบาลมาเลเซียมากน้อยแค่ไหน ในขณะเดียวกันจะลดความตึงเครียด ด้วยการที่จะ ผ่อนปรนในเรื่องของการใช้กฎอัยการศึก กฎหมายความมั่นคงภายใน กฎหมายว่าด้วยกรณีฉุกเฉินต่างๆ เพื่อบรรเทาบรรยากาศของการขัดแย้งสู้รบลงได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และแทนที่จะให้ทหารเป็นผู้ปกครอง สามจังหวัดภาคใต้โดยปริยายเสมือนว่าเป็นเขตทหารปกครอง มันก็ไม่ค่อยจะดูดีสำหรับประเทศไทย แล้วก็ไม่ดูดีสำหรับเราเองว่าเรามีกองทัพ ที่เสมือนว่าต้องการสู้รบกับประชาชนพลเมือง มันดูไม่ดีฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ต้องคิดว่าจะลดบรรเทา ความเป็นอะไรฮะบรรยากาศของความเป็นสู้รบของการเป็นทหารเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างไร จะเร่งเจรจาเพื่อให้ยุติการสู้รบวางอาวุธกันเสียก่อนหรือไม่ เร่งเจรจาเพื่อให้มีการนิรโทษกรรมอภัยโทษไปได้หรือไม่ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ และทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ตัวนายกรัฐมนตรี ต้องเป่าประกาศให้โลกทั้งหลายทราบและให้ประชาชนพลเมืองใน ในสามจังหวัดภาคใต้ได้ทราบว่า สังคมไทยเป็นสังคมที่เปิดกว้างที่สุด ยุติธรรมที่สุดเสริมสร้างความทัดเทียมไม่มีการเลือกปฏิบัติ และจุดเด่นที่สำคัญก็คือว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรของเราณวันนี้ ท่านวันโมฮัมหมัดนอมาทา เป็นชาวไทยมุสลิมจากจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นดงกลางของการสู้รบขัดแย้ง ระหว่างฝ่าย กองทัพไทยกับฝ่ายแบ่งแยกดินแดน ถ้าเผื่อคนจากจังหวัดยะลาเป็นมุสลิมชนกลุ่มน้อยขึ้นมาสู่ในตำแหน่งสูงสุดอันหนึ่ง ของราชอาณาจักรไทย มันก็ไม่ได้มีสิ่งกีดขวางใดๆ ที่จะให้ คนไทยทุกคนจะนับถือศาสนาใด ชาติพันธุ์อะไรนั้น ไม่สามารถขึ้นสู่ตำแหน่งอันสูงสุดได้เป็นสังคมที่เปิดกว้างเป็นน่าภูมิใจ แล้วไอ้จุดนี้ต่างหาก ที่จะช่วยลดซึ่งความ รู้สึกว่ามีความอะไรเหลื่อมล้ำไม่มีความยุติธรรมส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นแล้วมันจบแล้วมันก็ไปไปย้อนกลับไม่ได้ที่สำคัญคือต้องอยู่กันในปัจจุบันแล้วก็ก้าวหน้ามันก็เป็นภาระหน้าที่ นะอันนี้ก็ต่อพี่น้องชาวไทยมุสลิมหัวรุนแรงหรือที่ติดอาวุธ บอกว่าการใช้ความรุนแรงมันไม่ได้แก้ปัญหาใดๆแล้วท่านก็อยู่ในสังคมที่มีความเปิดกว้าง มีความเอื้ออาทรต่อกันและกันมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกผมพูดได้ เพราะว่าผมได้ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศกว่าครึ่งชีวิต ของอายุของผมและผมก็ได้เห็นมาหมด น่าจะเป็นสังคมคอมมิวนิสต์หรือว่าสังคม ชาติพันธุ์อะไรอื่นๆนะครับประเทศไทยโดดเด่นมาก แต่ว่าเราต้องมีความเข้าใจแล้วก็อภัยต่อกัน แล้วก็คิดถึงซึ่งกันและกันการที่แทนการประหัตประหารแล้วก็อาแก้วเอาชนะกับกันมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีงามแต่ในขณะเดียวก็อยากจะฝากไว้ต่อท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปทบทวนพิจารณาแล้วก็เพื่อจะได้เร่งแก้ไขปัญหาแล้วก็หาสันติสุขสู่สามจังหวัดภาคใต้ของราชอาณาจักรไทยได้ขอขอบคุณมากครับ